เจมมาโยนระเบิดข่าวดี ทำโซเชียลเดือดเรื่องวิวาห์ ทันทีที่พระเอกหนุ่มขวัญใจแฟนๆ อย่างเจมส์มา เอ่ยปากพูดถึงคำว่าข่าวดี โลกโซเชียลก็แทบระเบิดเป็นไฟค่ะ เพราะไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่เป็นการพูดถึงสิ่งที่หลายคนกำลังลุ้นว่า อาจเกี่ยวพันกับเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา นั่นก็คือเรื่องการแต่งงานนั่นเอง คลิปที่เจมส์พูดเล่นๆ ประโยคว่า แต่งงานซะ กลายเป็นเหมือนชนวนจุดประกายข่าวลือที่ลามไปรวดเร็วมากในโลกออนไลน์ และทำให้ชื่อของเขาและแฟนสาวพายรินรดา ถูกพูดถึงไม่หยุดหย่อนในทุกแพลตฟอร์มค่ะ ความรักของเจมส์และพายถือเป็นเรื่องที่หลายคนชื่นชม เพราะทั้งคู่ต่างมีภาพลักษณ์ดี ไม่เคยมีข่าวเสียหาย และยังแสดงออกถึงความจริงใจต่อกันมาโดยตลอด การที่เจมส์พูดถึงคำว่าข่าวดี จึงถูกตีความว่าเป็นสัญญาณไกลๆว่าเขาอาจพร้อมแล้ว ที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตคู่ หลายคนยิ่งฟันธงว่าไม่ใช่แค่การพูดเล่น เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เจมส์ไม่ใช่คนที่จะหยิบคำพูดเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวมาล้อเล่นบ่อยนัก ทุกประโยคของเขามักมีน้ำหนักในสายตาแฟนๆเสมอค่ะ บนโลกออนไลน์ ทันทีที่คลิปนี้แพร่สะพัดคำว่าเจมส์มาแต่งงาน พุ่งขึ้นไปติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว คอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด บางคนบอกว่ารอวันนี้มานานแล้ว บางคนถึงขั้นแซวว่าถ้ามีงานแต่งขึ้นจริง ๆ ต้องรีบจองบัตรคอนเสิร์ตแทงบัตรเข้างาน เพราะแฟนคลับต้องแห่ไปแน่นอน ในขณะเดียวกันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า การพูดถึงข่าวดีแบบคลุมเครือ อาจทำให้แฟนๆ คาดหวังเกินจริง และอาจผิดหวังได้หากไม่ใช่เรื่องวิวาห์แต่ไม่ว่าจะเป็นเสียงเชียร์หรือเสียงตั้งคำถาม กระแสที่เกิดขึ้นคือการระเบิดความสนใจที่แรงจนแทบไม่มีข่าวไหนกลบได้เลยค่ะ สื่อบันเทิงหลายสำนัก รีบตีข่าวพร้อมพาดหัวแรงๆทันที เช่น เจมส์มาโยนระเบิดกลางวงการบันเทิง หรือพระเอกหนุ่มปล่อยคำฮิตจุดไฟข่าวแต่งงาน นั่นยิ่งทำให้แฟนคลับอยากรู้ความจริงมากขึ้น และทำให้ข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆบนโลกออนไลน์อีกต่อไป แต่กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ทุกคนเฝ้าตามติดกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ถ้ามองในแง่ของเส้นทางชีวิต เจมมาถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม เขามีชื่อเสียงที่มั่นคง ผลงานยังคงต่อเนื่อง แถมยังมีครอบครัวที่พร้อมสนับสนุน หากจะมีการสร้างครอบครัวจริง ๆ ก็ไม่มีใครแปลกใจ เพราะทุกอย่างลงตัวไปหมด เมื่อรวมกับความสัมพันธ์ที่เปิดเผยและจริงจังกับพายรินรดาแล้ว ก็ยิ่งทำให้หลายคนเชื่อว่าข่าวดีที่เจ้าตัวพูดถึง คงหนีไม่พ้นเรื่องนี้แน่ ๆ การโยนคำพูดสั้นๆ จึงเปรียบเสมือนการปล่อย ระเบิดลูกใหญ่ ลงกลางวงการที่ทำให้ทุกคนต้องหันมาสนใจค่ะ แต่ท่ามกลางกระแสที่ร้อนแรง ก็ยังมีบางคนมองอีกมุมว่า ข่าวดีที่เจมส์มาพูดถึง อาจไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเสมอไป อาจเป็นโปรเจกต์ใหญ่ในวงการบันเทิง เช่น ละครฟอร์มยักษ์ หรือการโกอินเตอร์ เพราะเจ้าตัวเองก็มีผลงานคุณภาพต่อเนื่อง และเคยถูกพูดถึงเรื่องการทำงานกับทีมต่างประเทศ ดังนั้นการตีความไปว่าเป็นเรื่องวิวาห์อาจจะเร็วเกินไป แต่แม้กระนั้นกระแสหลักก็ยังไม่หยุดที่จะผูกโยงคำพูดนั้นเข้ากับเรื่องหัวใจอยู่ดี เพราะคนจำนวนมากรอคอยข่าวดีจากคู่รักดาราคู่นี้จริง ๆ ค่ะ คอมเมนต์ของแฟนคลับใน ไอ จี ยิ่งตอกย้ำกระแส มีทั้งการส่งอีโมจิรูปแหวน เพชร ดอกไม้ ไปจนถึงคำอวยพรล่วงหน้าให้เจมส์และพายมีความสุข สมกับเป็นคู่รักที่คนทั้งวงการเอาใจช่วย แม้เจ้าตัวจะยังไม่ได้ออกมาอธิบายชัดเจน แต่การปล่อยให้กระแสเดินไปเองก็เหมือนการเพิ่มความลุ้นให้กับแฟนๆ แบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยด้วยซ้ำค่ะ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเจมส์มายังคงเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อกระแสสังคมไทยมาก แค่คำพูดเพียงไม่กี่คำก็สามารถทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในโลกโซเชียลได้ทันที จนบางคนถึงกับบอกว่า นี่แหละคือพลังของซุปตาร์ตัวจริง เพราะสามารถทำให้คนทั้งวงการพร้อมใจกันพูดถึง โดยไม่ต้องโปรโมทอะไรเลยค่ะ สุดท้ายแล้ว ข่าวดีที่เจมส์มาพูดถึงจะเป็นเรื่องอะไร ต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเท่านั้น แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้เขาสามารถสร้างปรากฏการณ์เดือดบนโลกออนไลน์ได้เรียบร้อยแล้ว การโยนระเบิดข่าวดีครั้งนี้ จึงไม่เพียงทำให้คนลุ้น แต่ยังตอกย้ำว่าชื่อของเจมส์มายังคงทรงพลัง และเป็นที่รักของแฟน ๆ อย่างเหนียวแน่น หากวันหนึ่งเขาประกาศแต่งงานจริง เชื่อได้เลยค่ะว่านั่นจะเป็นงานวิวาห์ที่สะเทือนวงการบันเทิงไทยอย่างแท้จริงค่ะ